นี่คือ Mr. Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกรายละเอียดที่เราพอจะทราบกันนะของ G-Token พันธบัตรดิจิทัลสุดล้ำที่เพิ่งจะได้รับการอนุมัติไฟเขียวจากครม.เมื่อวันที่ 13 พฤษภาที่ผ่านมา มันคืออะไรซื้อขายยังไง เกี่ยวข้องยังไงกับเรา น่าลงทุนไหม เราใช้เวลาตรงนี้ในการไปหาคำตอบกันนะครับ ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกันก่อนว่าตัว G-Token เนี่ยมันคืออะไรนะ ลองนึกภาพพันธบัตรออมทรัพย์ที่เราเคยเห็นธนาคารเนี่ยขายกันหรือผ่านในแอปเป๋าตังเนี่ย แต่ G-Token เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นดิจิตอล ซื้อขายผ่านแอปหรือในเว็บโดยใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชนซึ่งก็เหมือนสมุดบัญชีดิจิตอลเนี่ยข้อดีของตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนนี้ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่าเงินเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่มาที่ไปยังไง ซึ่งรัฐก็ตรวจสอบได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับตัว G-Token เนี่ยมันไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีนะไม่ใช่บิตคอยน์ไม่ใช่เงินดิจิตอลที่เอาไปซื้อกาแฟใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นการลงทุนที่รัฐออกให้ประชาชนซื้อโดยสัญญาว่าจะจ่ายผลตอบแทนแน่นอน จุดเด่นก็คือเงินลงทุนเนี่ยน่าจะเริ่มต้นลงทุนต่ำนะครับ อาจจะแถวๆประมาณ100 บาทก็สามารถลงทุนได้แล้วหรืออาจจะต่ำกว่านะครับ ตามแหล่งข่าวบอกมาว่ารอบแรกที่จะออกมาเนี่ย น่าจะวงเงินประมาณ 5,000 ล้าน โดยระยะเวลาในการออกตัว G-Token นี้น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน 1 ปี ก็คือเป็นการลงทุนในระยะสั้น ซึ่งข้อดีของ G-Token เนี่ยก็ออกภายใต้ กระทรวงการคลังนะ เพราะฉะนั้นก็มีรัฐบาลเป็นผู้ค้ำประกัน เพราะฉะนั้นในแง่ของความเสี่ยงว่าจะถูกเบี้ยวหนี้หรือเปล่าก็ถือว่าต่ำมากเทียบเท่ากับพันธบัตรรัฐบาลนั่นแหละนะครับ คราวนี้ถ้าอยากซื้อ G-Token เนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง จริงๆมันก็ง่ายเหมือนกับช็อปของออนไลน์นั่นแหละ 1 ก็คือคุณต้องสมัครสมาชิกกับศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งต้องเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า Digital Exchange เนี่ยที่ได้รับอนุมัติจากกลต.เท่านั้นนะหรือว่าผ่านแอปของบริษัทหลักทรัพย์ที่จะมีการร่วมโครงการ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเพิ่งผ่านครม.ออกมา เราคงยังไม่เห็นรายชื่อ แต่พอบอกว่าเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า Digital Exchange เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะ พอนึกออกนะว่า name ใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยคือใครกันบ้างนะครับ อย่างที่2ครับพอสมัครเสร็จแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีนะแล้วก็อาจจะไปเข้าไปเลือกซื้อซึ่งคำว่า G Token ก็น่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มแล้วก็สามารถที่จะตั้งซื้อขายได้ตามจำนวนที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วก็พอลงทุนไปแล้ว ก็ต้องมาดูนะว่าถ้าระยะสั้นไม่เกิน 1 ปีจริงก็คาดว่าน่าจะไม่มีการจ่ายดอกเบี้ยระหว่างทาง เมื่อครบกำหนดเงินก็กลับคืนเอามาได้ หรือระหว่างทางเนี่ยข้อดีของการที่เป็น G Token แล้วซื้อผ่าน Exchange เนี่ยก็คือนักลงทุนที่อาจจะร้อนเงินในระหว่าง 1 ปี ก็อาจจะสามารถที่จะซื้อขายในตลาดรองได้นะ ถ้าสมมติในกรณีที่ร้อนเงิน หรือคนที่อยากจะเข้ามาลงทุน หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งบิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครั้งนี้เนี่ยก็คาดการณ์นะจากแหล่งข่าวของ ประชาชาติธุรกิจ ก็บอกว่า อาจจะเริ่มขายครั้งแรกเนี่ยตอนเดือนกรกฎาคมภายในปีนี้เลย ลองทดลองดูก่อนในวงเงิน 5,000 ล้านเนี่ยแล้วก็มีการจะเปิดขายอย่างเป็นทางการก็คือเดือนพฤศจิกาในปีเดียวกัน ซึ่งรัฐบาลก็จะระบุอัตราดอกเบี้ยและช่องทางการซื้อขายเนี่ยให้ชัดเจนนะครับ เท่าที่ดูมาทั้งหมดนะผมสรุปข้อดีของตัว G Token มาก็สรุปได้ 5 ข้อนะ 1 คือลงทุนง่าย เพราะเงินลงทุนเนี่ยสามารถทำตั้งแต่ขั้นต่ำน่าจะลงไปต่ำกว่า100 บาทได้เลย ทำผ่านมือถือก็ได้ ไม่ต้องไปธนาคาร ใครมีแอป Exchange ไหนก็สามารถที่จะทำได้ แต่ก็ต้องไปรอดูนะว่ากลต.จะประกาศให้ใครบ้าง 2 นะครับก็คือปลอดภัยเพราะว่าตัว G Token เนี่ยออกโดยรัฐบาลนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ค้ำโอกาสในการเสียเงินต้นเนี่ยก็แทบไม่มีนะครับ 3 ก็คือผลตอบแทนเนี่ยก็น่าจะสูงกว่าเงินฝากธนาคาร แล้วอาจจะใกล้เคียงกับพวกพันธบัตรออมทรัพย์ที่ปกติรัฐบาลก็ออกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อย่างที่ 4 ก็คือที่เพิ่มมาก็คือน่าจะมีสภาพคล่องที่สูงกว่าการซื้อขายพันธบัตรโดยทั่วไป ก็สามารถขายได้ในตลาดรองทันที โดยไม่ต้องรอครบกำหนดใดๆ แต่อันนี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนหุ้นไงทุกคน หุ้นเนี่ย ระหว่างวันมันมี ราคามันเคลื่อนไหวมันมีสภาพคล่องเยอะ เพราะว่าปัจจัยที่มันมากระทบกับราคาหุ้นนะมันเป็นไปอะไรก็ได้ แต่พอมันเป็นพันธบัตรรัฐบาลหรือเป็น G Token อย่างเงี้ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Bid Offer มันจะมีความผันผวน หรือว่ามันจะมี volume ปริมาณการซื้อขายเยอะขนาดไหน อันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับ อย่างที่ 5 ครับก็คือเรื่องของความโปร่งใสก็อย่างที่บอกไปว่า G Token เนี่ยตัวเทคโนโลยีที่อยู่ข้างหลังของมันคือบล็อกเชนเพราะฉะนั้นการทำธุรกรรมทุกอย่างเนี่ยก็ตรวจสอบได้ แต่ก็คงเป็นรัฐตรวจสอบเป็นหลักนะ แล้วก็โอกาสในการเกิดการทุจริตกันก็ต่ำลงนะครับ ที่สำคัญเนี่ยการออก G Token เนี่ยยังเขาบอกว่าอันนี้ถ้าอ้างจากมุมมองรัฐบาลนะเขาบอกว่าจะช่วยพัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชนของประเทศไทย แล้วก็สนับสนุนตัวเขาเรียกว่า Digital Economy Policy ของรัฐบาลเราด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยหาเสียงมาตั้งตลอดนะว่าอยากจะมี Digital Economy ให้ได้นะครับ แล้วก็เป็นความฝันของคุณพ่อของนายกของเรานะ คือคุณทักษิณเขานะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ G Token เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะ จริงๆมันก็มีสิ่งที่ต้องระวังด้วย อย่างที่หนึ่งก็คือ ราคาในตลาดรองเมื่อกี้บอกไปแล้ว มันมีโอกาสที่มันจะนิ่งมากๆ จนไม่มี bid offer เลย หรือมันอาจจะผันผวนมากๆ เพราะ liquidity มันต่ำและตั้ง bid offer ที่ถ่างมากๆนะครับ เพราะว่าแม้ว่ารัฐบาลจะค้ำเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ย แต่ถ้าขายก่อนกำหนดมาเนี่ยสมมตินะว่าคุณ short เงินแล้วอยากขายก่อนกำหนดเนี่ยไอราคาในตลาดรองเนื่องจากนี่มันคือสิ่งใหม่ เพราะนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะนั้นผมคิดว่าถ้า G Token ออกมาจริง มันอาจจะเหมาะกับคนที่อยากจะถือจนครบกำหนดจริงๆนั่นแหละ แล้วถือเผื่อไว้ว่าเผื่อไว้ว่าถ้าจะขายได้ก็อาจจะขายในตลาดรอง แต่อย่าไปคิดว่ามันจะเป็น fair value จริงๆนะ ต้องมาดูกันต่อ นี่คือ จะเขาเรียกว่า ข้อที่ต้องระวัง ผมไม่เรียกว่ามันเป็นข้อเสียแล้วกันนะครับ ข้อที่2ครับ เนื่องจากว่า น่าจะต้องซื้อขายผ่านแอป เพราะนั้นคนที่ปกติแล้วเวลาคนซื้อพวกพันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรออมทรัพย์เนี่ย ก็มักจะเดินไปที่ธนาคาร แล้วก็สมัครเซ็นเอกสารอะไรกันยุบยับ หรือใครผ่านแอปเป๋าตังมาแล้วอาจจะเจอหนี้จะดีขึ้น แต่ว่าใครที่ไม่เคยใช้แอปเป๋าตังมาเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีนิดนึงนะ คนที่ไม่ถนัดใช้แอปใช้เว็บก็อาจจะรู้สึกยากลำบาก แล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีการใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับ อย่างที่3ครับ เป็นข้อที่ต้องระวังคือเรื่องความปลอดภัยของระบบ พอผมพูดอย่างนี้ <laughs> นักเทคโนโลยีที่ชอบบล็อกเชนก็บอก เฮ้ยบล็อกเชนมันแฮ็กยากมากกว่านะ คุณแบงค์คุณไปบอกได้ยังไงว่าความปลอดภัยของระบบมันเป็นสิ่งที่ต้องระวัง ใช่บล็อกเชนเนี่ยมันแฮ็กยากกว่า แต่ตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยที่เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายอาจจะถูกแฮ็กก็ได้ ถูกไหม Digital Exchange ในเมืองนอกเราเห็นการถูกแฮ็กไอตัว wallet อะไปแล้วก็มีก็ตั้งเยอะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดปัญหาตามมาเหมือนกัน ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะปกป้องเงินต้นทั้งจำนวนนะ แต่ว่าเอาจริงๆนะ มันมองในอีกมุมหนึ่งคือ โจรที่ไหนแฮ็ก G Wallet ไป มันก็ไปไอ้ G Token ไปอะ แฮ็ก G Token ไปเอาไปใช้จ่ายอะไรรัฐบาลเขาก็ตรวจสอบได้ไง ว่าเฮ้ยคุณแฮ็กไปเอาไปทำอะไร เพราะฉะนั้นมันก็ ถึงแฮ็กไปได้ โจรที่เอาไปใช้ก็มีความเสี่ยงว่าจะโดนตามรอยได้ทัน แต่ว่าความเสี่ยงนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้หมดไปสักทีเดียวเลยขอพูดไว้หน่อยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องรู้ไว้นะ เนื่องจากว่า G Token น่ะมันมีความเป็น รัฐเป็น ลูกหนี้เราเป็นเจ้าหนี้ เพราะฉะนั้นมันออกในสินทรัพย์มันคล้ายๆกับเป็นตราสารหนี้ นั้นผลตอบแทนมันดีกว่าเงินฝากก็จริงน่าจะเป็นอย่างนั้น ความเสี่ยงมันไม่สูงเท่าหุ้น แต่ผลตอบแทนมันก็จะต่ำกว่าการลงทุนในหุ้นหรือว่าคริปโตปกติในทั่วไป อันนี้คือสิ่งที่ก็อยากที่จะให้คนที่รู้ไว้ทราบนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่น่าสนใจอันนี้เป็นข้อที่ผมคิดว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกัน การจะพัฒนาระบบบล็อกเชนขึ้นมาเนี่ยอยู่ดีๆมันไม่ใช่ว่าพัฒนาได้นะทุกคน มันต้องใช้เงินลงทุนเยอะในช่วงแรก เพราะฉะนั้นมันกระทบกับการมีต้อง รัฐบาลสุดท้ายแล้วบอกว่าเฮ้ยไอ้ 5,000 ล้านเนี่ยวงเงินมันน้อยไม่ได้กระทบอะไรเยอะหรอกแต่มันก็ต้องใช้เงินลงทุนในการไปพัฒนาไอ้ตัวระบบบล็อกเชนอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไปถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะรัฐบาลหาเรื่องในการใช้งบประมาณก้อนนี้หรือเปล่า แต่มองในมุมนึงนะว่าถ้าเราออก G Token แล้วทำสำเร็จนะสามารถระดมได้คนให้ความสนใจเยอะไทยเราอาจจะเป็นผู้นำนะรัฐบาลไทยอาจจะเป็นผู้นำเรื่องพันธบัตรดิจิทัลระดับโลกนะคนอื่นอาจจะมาเอาอย่างเราก็ได้อันนี้พูดแบบอวยๆนะครับ มาถึงคำถามว่าแล้วทำไมรัฐบาลถึงใช้ G Token ทำไมไม่พันธบัตรออมทรัพย์ปกติก็ออกเป๋าตังแล้วเป๋าตังก็โหลดกันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วพันธบัตรใช่ไหมมันก็ลงทุนกันได้อยู่แล้วทำไมต้องเป็น G Token ถ้าฟังจากคำแถลงของนายกอุ๊งอิ๊งนะคุณแพทองธารเนี่ย แกบอกว่ารัฐบาลอยากให้คนไทยโดยเฉพาะมือใหม่นักลงทุน ที่เป็น New Gen เนี่ยเข้าถึงการลงทุนที่ปลอดภัยและเข้าใจง่ายแล้วก็ลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนทั่วไปเขาบอกว่า แอปเป๋าตังเนี่ยคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้โหลดเยอะหรือคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาไปอยู่ใน Digital Exchange เยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เขาคุ้นเคยและรู้จักสิ่งนี้ด้วยอันนี้ก็คือความเห็นของเขา นอกจากนั้นเนี่ยคุณแพทองธารก็บอกว่ามันสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัลอันนี้ก็บอกไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นโยบาย ทำให้ไทยเนี่ยดูทันสมัยและอาจจะมีนโยบายอื่นๆที่ใช้ตัวบล็อกเชนเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนตามมาก็ได้นะครับ อย่างที่2ก็คือมันเป็นช่องทางในการระดมทุนที่หาได้เร็วมากขึ้นเพราะเป็นบล็อกเชนและผ่านตัว Digital Exchange เพราะนั้นการอนุมัติหรือการออกวงเงินในการ ออก G Token ออกมาเนี่ยน่าจะรวดเร็วกว่าพันธบัตรแบบเดิมแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการจัดการเรื่องเอกสารต่างๆนะครับ อย่างที่3ก็คือเป็นการทดลองก่อน วงเงิน 5,000 ล้านเนี่ยทดสอบถ้าสำเร็จอาจจะออกมาเยอะในอนาคต ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางในการระดมทุน น่าสนใจนะครับผมดูข้อมูลมาไทยเราเนี่ยถ้าเราออก G Token สำเร็จเราจะเป็นประเทศแรกในโลกที่ออกโทเค็นดิจิตอลโดยรัฐบาล ถึงแม้ว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยจะเคยทดลองพันธบัตรดิจิตอลในโครงการอย่างบอนไอของธนาคารโลกตอนนู่นเลยย้อนกลับไปปี 2561 แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แพร่หลายเพราะว่าติดเรื่องกฎหมายและความซับซ้อนของเทคโนโลยีเพราะนั้นมันมีโอกาสเหมือนกันที่ไทยจะเป็นผู้นำแล้วเป็นโอกาสอันนี้ สุดท้ายครับผม ขอทิ้งไว้ด้วยคำถามแล้วกันทำไมต้อง G Token นะอย่างที่บอกไปคือเป๋าตังก็มีอยู่แล้ว มุมหนึ่งนะที่อาจจะคิดได้ก็คือเพราะเป๋าตังไม่ได้เริ่มต้นมาด้วยรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่าไปทำอะไรบนแกน ที่อยู่ในเป๋าตังหรือแบบว่า ของรัฐบาลสมัยก่อนหน้านี้มันกลายเป็น เดี๋ยวเขาจะได้หน้าหรือเปล่ามันเป็นวาระทางการเมืองซ่อนอยู่ไหม อันนี้ก็เป็นคำถามที่ฝากไว้แล้วเรามารอดูกันครับว่า G Token จะออกมาอัตราผลตอบแทนจะเป็นยังไงน่าสนใจลงทุนไหม Digital Exchange ที่ไหนที่จะสามารถซื้อขายได้มารอดูกันครับ